สวัสดีครับสำหรับ อี พี นี้นะครับจะเป็น อี พี สามนะครับจะเป็นเรื่องของการนับเหรียญนะครับรวมถึงการยิงเหรียญจากตู้แลกเหรียญนะครับอ่าก็คือว่าเราจะต้องเข้าหลังบ้านของตัวเครื่องแลกเหรียญก่อนนะครับโดยการเข้าหลังบ้านนะครับดูที่ตัวธนบัตรนะครับถ้าเป็นไฟหลากสีก็คืออยู่ในหน้าแลกแลกเหรียญนะครับแต่ถ้าเราจะเข้าหลังบ้านเราก็จะมาที่ตรงนี้ครับอ่าที่ diff สี่นะครับยกขึ้น diff สี่ครับผม กด diff สี่ยกขึ้นนะครับอ่าหลังจากกด diff สี่ยกขึ้นแล้วนะครับหน้าตาของตัวแบงค์จะเป็นไฟสีน้ำเงินกระพริบนะคือคือเข้าหลังบ้าน หลังจากนี้เราก็จะสามารถ control ด้วยตัวตัว iPad ตัว pad ได้แล้วนะครับวิธีการนะครับที่จะให้เครื่องยิงเหรียญออกมานะครับกดปุ่มขึ้นนะครับ ค้างไว้นะครับมันจะเป็นการยิงเหรียญทันทีที่ทันทีที่เราปล่อยปุ่มขึ้นนะครับมันก็จะปล่อยการยิงเหรียญนะครับอ่ะตัวอย่างครับผม พอผมปล่อยปุ๊บมันก็จะปล่อยการยิงเหรียญนะครับแต่ถ้าเราต้องการให้เครื่องนับเหรียญนะครับให้เรากดสองปุ่มค้างเอาไว้นะครับคือปุ่มขวาและปุ่มขึ้นครับผม ขวาและขึ้นค้างเอาไว้สามวินาทีนะครับเครื่องก็จะยิงเหรียญออกมาหมดโถเลยนะครับแล้วก็พร้อมกับนับเหรียญด้วยครับ ครับผม เอานะครับออกมาทั้งหมดนะครับ ยิงออกมาหมดโถครับผมมีเท่าไหร่ก็ยิงออกมาหมด ครับหลังจากที่เครื่องยิงออกมาหมดแล้วนะครับตัวเหรียญที่ค้างอยู่นะครับว่ายิงออกมากี่เหรียญนะครับจะค้างไว้สิบวินาทีนะครับตัวเหรียญ ตอนนี้เครื่องกำลังควานหาเหรียญอยู่ครับหลังจากที่ควานแล้วไม่เจอเหรียญนะครับตัวเลขที่ยิงออกมาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าเหรียญจะค้างไว้ประมาณสิบวินาทีนะครับแล้วก็จะกลับมาครับผมกลับมาหน้าแลกเงินปกติศูนย์ศูนย์นะครับ อ่าตอนนี้เราไม่มีเหรียญในเครื่องแล้วนะครับผมถ้าเราต้องการให้กลับไปหน้าแลกเงินนะครับเราจะต้องทำการเขี่ย diff สี่ลงมาครับเพื่อเป็นการหน้าแลกเงินนะครับหลังจากที่เราเขี่ย diff สี่ลงมาแล้วนะครับ diff สี่เราเขี่ยลงมานะครับมันก็จะกลายเป็นไฟหลากสีครับผมพร้อมกลับมาหน้าแลกเงินปกติครับ เติมเหรียญลูกค้าสามารถเติมเหรียญได้จากด้านบนนะครับด้านบนเติมเหรียญครับผม โอเคเรียบร้อยขอบคุณครับ